สวัสดีครับผมก็กลับมาพบอีกครั้งกับผมนะครับ F nine Channel นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อยู่ที่เซิร์ฟจีนเนาะ อืมแล้วก็ <laughs> กำลังรอกับเจ้านกแก้ว ก็เกิดพอดีนะครับโอ้โชคดีมากเลยนะนี่ อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะจัดการผมมีอาหารอยู่สี่สิบห้าถุงนะครับ ไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะครับเซิร์ฟไทยยังไม่ได้เปิดให้จับนะครับตอนนี้ มึงจะลงไปล่างทำไมเพื่อน เออ ลงไปล่างเดี๋ยวผมก็ตายอีก เอาไงดีอะ จะได้จับมันง่ายไหมเนี่ย อ่ะมันไปไหนทีเนี้ยมันบินไปเหรอ หรือกลับขึ้นไปข้างบนวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อืม ทำไมมันยุ่งยากจังฮะ มันน่าจะกลับขึ้นไปข้างบนแล้วครับ ผมต้องตียังไงให้มันมัน ตีดักมันยังไงวะ <laughs> ให้มันไม่ลงมา โอเคครับมันกลับขึ้นมาข้างบนอยู่แล้วนะอืม ผมว่าคงต้องตีมันไปทางโน้นครับ ไปทางโน้น ตีแบบคุมทางมันดีกว่านะไม่ต้องตีให้มัน หลายๆครั้งครับนี่ตีพอ โอ้ย ตกเอง ไม่มีดาบอ่ะ ที่เซิร์ฟนี้ผมไม่มีดาบเหมือนเซิร์ฟไทยนะครับ อืม อย่าเพิ่งรีดิเลือดใจเย็น อย่ายุ่งยากขอร้องเนี่ยเรียบร้อยครับ มันเกิดความไม่ต่อเนื่องนะครับ มันก็จะ ไปตามจำนวนครั้งที่เราอันนั้นแหละครับ อืม มันต้องเกิดความต่อเนื่องนิดนึง ตีมึงอัดในซอกนี้แหละมึง <laughs> มามึงต้องสตันแล้วล่ะเพื่อนเพื่อนเรียบร้อยครับ แต่ มือไม่ขึ้น ช่างมันครับ กดอาหารได้ก็พอ <laughs> คือการตี stun นะครับ มันจะทำให้มันเกิด target อัตโนมัติเลยนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับ อืม โอ้ ใช้ไป สี่สิบสอง ครับ เกือบไปแล้ว เรียบร้อยครับ อือหือ ตอนนี้ผมได้นกแก้วมาแล้ว นี่ ความเร็ว แปดพันสี่ร้อย เค เฮ้ย เร็วใช้ได้นะเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่มาแล้ว เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะกดบินตรงไหน ผมคิดว่ามันน่าจะกดตรงนี้นะครับ ตรงกระโดดนะ เดี๋ยวมาลองดูกัน เออใช่ มันกดตรงกระโดดนะครับ มันก็จะขึ้นไปเรื่อยเนาะ ถ้ามันกดขึ้นมันก็ขึ้นไปเรื่อย กดปล่อยปุ๊บ มันต้อง มันต้องลงยังไง คือจริงๆการลงนะครับ การลงปุ๊บ ปล่อยลงปุ๊บ จะไม่เจ็บนะครับ เห็นไหมครับ ไม่เจ็บนะ แค่มันจะเกิดแอนิเมชัน เขาเรียกว่าอะไร แอนิเมชัน stun อะไรอย่างเงี้ย ชึบ เฮ้ย กดบิน เฮ้ย <laughs> น่ารักอ่ะ อืม บินขึ้น เฮ้ย เราไปหาแปลนดีกว่า อารมณ์ประมาณนี้ใช่ไหม แล้วก็บินไปนึกว่ายูนิคอร์น มันก็จะห่ออยู่ในอากาศปุ๊บ มันก็จะ คือจริงๆแล้วอ่ะ มันจะค่อย ต้องสังเกตก่อนนะครับ ว่ามันจะไหลลงไหม มันบังคับทิศทางได้นะครับ ซ้ายขวา แต่บังคับให้มันลงเลยไม่ได้นะครับ ไม่เป็นนะครับ นอกจากปล่อย นอกจากปล่อยก็คือทำให้มันหายตัวไปปุ๊บ แต่มันจะเกิดแอนิเมชันในการ ปล่อยตัวลงนิดนึงนะครับ นี่ จืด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  เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่ามันบินสูงกว่านี้ได้ไหม ไม่ได้ครับ บินได้สูงแค่นี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะ ไม่รู้เขาเรียกว่ากี่เมตรกันดี <laughs> ไม่รู้ว่าจะวัดยังไงเหมือนกันเนาะ อืม ว้าว เดี๋ยวรายละเอียดว่าน้ำหนักรับได้สูงสุดกี่กิโล จากกี่กิโล ความเร็วรับได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ รายละเอียดอื่นๆ อ่า จะบอกอีกทีในรายละเอียดของถ้าเซิร์ฟไทยสามารถเปิดให้จับได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเซิร์ฟของอิงอยู่เนาะ เอ้ย เซิร์ฟของจีนนะครับ หรือว่าเซิร์ฟจีนนั่นแหละ เซิร์ฟที่เราเล่นอยู่ตอนนี้ก็คือเซิร์ฟ global นะครับ หรือว่าเซิร์ฟรวมนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆคือ global ถามว่าเร็วไหมก็ไม่ได้เร็วมากเนาะ แปดพันสี่ มันก็เหมือนกับ การขี่ยูนิคอร์นหรือว่าการขี่ม้าอะธรรมดาแต่ว่ามันบินได้ไง มันไม่ต้องขึ้นเขาขึ้นอะไรนะครับ น้ำหนักก็พอได้นะครับ ไม่ต่างกับม้าไฟเลย ปล่อยให้บินอัตโนมัติไม่ได้นะครับ เราต้องพยายามควบคุมให้มันบินขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ผมจะไม่ไม่กดอะไรแล้วกันเนาะ ดูตัวผมสิ อ๋อ คือถ้าจะบินลงแบบบินลงเลยให้กด ปุ่มลงล่างนะครับ เห็นไหม มันก็จะหันหัวลงนิดหน่อย ชินแน่นอนแป๊บเดียวเอง เหมือนผมอะ เห็นไหม ผมก็ไม่เคยจับตัวมันนะครับ ไม่เคยเล่นเนาะ คือรอตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ไปหาทุกๆที่แต่ก็ไม่เจอเพราะว่า เขาตีไปขายหมดแล้ว คือร้านค้าที่ต่ำที่สุดราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ ตามว่า แล้วถามว่ามันถูกไหมล่ะ ก็ ก็ถูกนะ เพราะว่าเซิร์ฟเขามัน มันนานแล้วนะครับ ไม่เกี่ยวกับไทยนะครับ ราคาคนละอย่างกัน แต่จริงๆผมสามารถที่จะซื้อ ซื้อแล้วก็มารีวิวได้เลยนะ แต่ว่าอยากจับให้ดูมากกว่านะครับว่า เฮ้ย มันใช้เท่าไหร่อาหารนะครับ ผมใช้ไป สี่สิบสอง นะครับ อืม ทำไว้ สี่สิบห้า นะครับ ทำไว้ประมาณ สี่สิบห้า แต่ แต่มันก็แล้วแต่ดวงนะ บางทีมันก็เลยเถิดขึ้นไปอีก คือ สี่สิบห้า บางทีก็ไม่พออะไรเงี้ย มันแล้วแต่ดวงของเราด้วย นะครับ คิดง่ายๆว่า สี่สิบห้า อัตราการจับได้ หรือว่าตีติดก็คือ อืม ประมาณ ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละเนาะ ส่วนถ้าถามว่าทำไมบางที ห้าสิบ เรายังไม่ได้เลยอ่ะ มันก็เหมือนเป็นเหมือนความซวยครับ เราจะดวงไม่ดีนิดนึงนะครับ นะ ที่มันกินเกินไปมันก็แล้วแต่เราว่า เราจะเอามาทำไหมหรือเปล่า ถ้าใครมีพอดีเอามาพอดีคิดว่าตัวเองดวง ไม่น่าจะ ด้อยขนาดนั้นก็จัดไปครับผม ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันช้ากว่าม้าไหม มันบังคับให้บินอัตโนมัติไม่ได้ แต่มันบังคับให้ อ๋อ มันบังคับไอไอ มันแค่ต้องบังคับทิศทาง เออ บังคับให้บินขึ้นตลอดเรื่อยๆอะครับ นอกนั้นคือ มันก็ล็อกออโต้ได้นะ ผมพยายามที่จะสังเกตอยู่โดยการที่ผมไม่กดบินขึ้นนะครับ ว่ามันจะค่อยๆบินลงหรือเปล่า ปรากฏว่าถ้าผมไม่กดบินขึ้นนะครับ มันก็จะค่อยๆบินลง เรื่อยๆ คือมันสามารถบินได้เรื่อยนะครับ อืม มันก็อยู่บนฟ้าอย่างเงี้ยแหละเนาะ ใช่ไหมครับ มันก็จะค่อยบินล่อนบินลงนิดนึง บินลงในระดับหนึ่งแหละ แต่ว่าเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ ตกลงนะครับ ก็ไม่เจ็บเนาะ แล้วก็ก็มาลองดูกันอีกที เดี๋ยวผมว่าผม ผมอาจจะให้คำตอบไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับตรงนี้ ตอนนี้ผมมีสิบสามเหรียญนี่ครับ นี่เห็นไหม ราคาของอาหารมันก็ คือก็ไม่ได้แพงมากนะครับ เพราะว่าของของของเขาเฟ้อแล้วเนาะ เดี๋ยวจะกดให้ดูเลยดีกว่านะครับว่า นี่ราคานกแก้วนะครับ เห็นไหม ราคาที่เขาขายแพงสุดหกร้อยนะครับ บินเท่าไหร่ แปดพันสามร้อย โอ้โห ของผมบินเยอะกว่านั้นอีก นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูสักหน่อยแล้วกันเนาะ หลังจากได้บินแบบ อันก็จะเป็นยูนิคอร์นเนาะ ราคาต่ำสุดก็พันหนึ่ง อันนี้ พี วี อี นะครับ ไม่ใช่ พี วี พี นะ ของถูกเพราะว่าของของมันเฟ้อแล้ว อันนี้เก้าร้อยก็คือม้าดำนะครับ เก้าร้อยเหรียญทอง เป็นม้าดำนั่นเองนะครับ ราคาพันเก้าก็ม้าดำเหมือนกันครับ สแตทก็ ดีขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบ เฮ้ยดีจนแบบน่าตกใจนะ ไม่ไม่ อันนี้พันสี่ร้อยคือเจ้าเหยี่ยวนะครับ ราคามันแพงแล้วครับเหยี่ยวอ่ะ นะครับ ราคาไม่เคยเกินนี้นะครับ ที่ผมเคยเห็นก็ พันสองก็มีเนาะ บางทีก็ต่ำสุดพันสอง ทำไมราคามันไม่ลง เพราะว่าในความหายากในเรื่องของราคาของหัวใจปลาเอลอะไรพวกเนี้ย คือง่ายๆอ่ะปลาเอล ของที่เนี้ยทั้งราคาทรายนะครับ ไม่ได้ลดลงเลย อันนี้ฉลามเสือนะครับ เดี๋ยวก็เข้าไทยนะ ไม่ไม่ต้องรีบ อันนี้ผมก็พยายามที่จะเปิดเปิดนะครับ ให้ได้ดูแบบ เปิดหูเปิดตาอะไรอย่างนี้เนาะ นี่ก็นกกระจอกเทศนะครับ มาแล้วเนาะ กำลังหามังกรให้อยู่นะ แต่ว่า รู้สึกจะไม่มี ไม่ไม่มีเขียนว่ามังกรด้วยนะบางที ไม่มีโน้ตไม่มี <laughs> ก็จะมีพวกสัตว์ สัตว์ผสมอ่ะ นะครับ โอเคก็ประมาณนี้เนาะ น่าจะโอเคแล้วแหละ ก็จะได้จับนะครับ เมื่อกี้หวั่นในใจแล้วว่าอาหารไม่พอแน่ๆเลยนะครับ ก็เหลืออยู่สามนะครับ วู้ มันสุดยอดไปเลยซาร่าดูดิ ขี่ไปเก็บทรายดีกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อืม บินลงครับถึงบ้านเราแล้วปล่อยตัว ยุ่งไม่เจ็บครับโอเคนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม เอฟ ไนน์ เนาะ อืมหากใครมีคำถามอะไรสงสัยนะครับอยากได้คำตอบแบบเรียลไทม์รวดเดียวเลย แป๊บเดียวเร็วจัดก็สามารถที่จะมารับลง <laughs> ไม่ใช่มารับชมตอนที่ผม stream ได้เนาะก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อ รับชมในเวลาของการ stream นะครับนี่ก็ไม่แน่นอนเหมือนกันเนาะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ต้องต้องจบไปกับเจ้านกแก้ว สุดติงกระดิ่งแมวไปเลยนะครับ <laughs> คงต้องกบต้องต้องจบคลิปไปกับนกแก้วน้องน่ารักแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวรอเซิร์ฟไทยเข้านะครับฟังดีนะครับเซิร์ฟไทยไม่ได้ให้จับนะครับ รอฟังข่าวนะอันนี้เป็นของเซิร์ฟจีนอย่ามั่วนะครับ โอเคป่ะบ๊ายบาย